คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวเช่นเก่านะคะ เช่นเดิมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้ก็จะมากับสูตรคำนวณนะคะ 4เลขนี้มาบนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ 29 เดือน 10 ปี 64 นะคะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณในงวดวันที่ 27 นะคะ เพื่อที่จะรอผลวันที่ 29 เราลองมาย้อนสถิติของงวดที่ผ่านๆมานะคะ ว่าแนวทางเรายังเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ก็ลองคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กับสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะ 4เลขนี้มาบนอย่างเดียวนะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ปะปนกันไปนะคะ ส่วนมากก็จะเข้าเยอะกว่าหลุดนะคะ เราจะไม่ให้หลุดถึงเกิน3งวดนะคะ ถ้าเกิน3งวดเราจะเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ ก็ไปคำนวณต่อเลยนะคะ กับสูตรคำนวณนะคะ ในงวดวันที่ 18 นะคะ ก็จะไปย้อนสถิติย้อนหลังนะคะเลขคงที่ของเรานะคะ เลขคงที่ของเราก็จะมีแค่ 1 3 4 เท่านั้นนะคะ ส่วนบนสุดนะคะ จะเป็นหลักร้อยนะคะ ทุกงวดนะคะ บนสุดจะไม่คงที่นะคะ เราจะใช้หลักร้อย แต่เลขคงที่เราก็จะเป็น 1 3 4 แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ8นะคะ 8 เราก็เอาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ เราจะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยก็คือ8บวกกับ6นั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ใช่เลขคงที่นะคะ ตัวแรกนะคะ เลขคงที่มีแค่3ตัวเท่านั้น8บวก6นะคะ เท่ากับ14นะคะ14เราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ4นะคะ4บวกกับเลขคงที่นะคะ1 1บวกกับ4เท่ากับ5นะคะ5บวกกับเลขคงที่3 เท่ากับ8 8บวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก8นะคะเท่ากับ12เราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ2นั่นเองนะคะ เลขผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมี4มี5มี8แล้วก็มี2นะคะ เราก็มาดูเลขที่ออกในงวดถัดไปนะคะ ในงวดวันที่20นะคะเดือน10ปี64นะคะ แนวทางออกนะคะ653 513 653 513นะคะ ผลลัพธ์ของเราที่ได้ออกมานะคะก็ติด5นะคะ5มาบนอยู่นะคะ5ยังมา3ตัวบนนะคะ5หลักร้อยนะคะก็ยังโอเคนะคะยังมา ตัวบนนะคะ เราก็ไปต่อที่งวดถัดไปกันเลยนะคะงวดวันที่20นะคะก็ยังเป็นเลขคงที่ตัวเดิมแต่เราจะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยก็คือ5บวกกับ3นั่นเองนะคะ5บวก3นะคะเท่ากับ8นะคะ8บวก1 1บวก8นะคะ กับเลขคงที่1เนาะ1บวก8เท่ากับ9 9บวกกับเลขคงที่3นะคะ3บวกกับ9นะคะเท่ากับ12นะคะ12เราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ2นั่นเองนะคะ2บวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก2เท่ากับ6นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะมี8 9นะคะ2แล้วก็6นะคะ ก็ไปดูงวดถัดไปนะคะว่า สำหรับ สีเลขนี้มาบน ในงวดวันที่22นะคะ วันที่22เดือน10นะคะปี64แนวทางออกนะคะ871 715นะคะ871 715นะคะ ไม่มานะคะงวดนี้ไม่มานี่ แอดก็ถึงบอกว่าแนวทาง ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่าแอดก็ยังใช้สูตรดั้งเดิมอยู่นะคะยังใช้สูตรเก่าอยู่นะคะยังไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะคะ งวดนี้ไม่มานะคะมาแค่8ล่างนะคะบนไม่มานะคะ ก็ไปต่องวดถัดไปเลยนะคะงวดวันที่22นะคะ งวดวันที่22เลขคงที่ก็ยังเป็น134สำหรับ หลักแรกเราก็จะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยก็คือ7บวกกับ5นั่นเองนะคะ7บวกกับ5เท่ากับ12นะคะ12ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือหลักหน่วยนะคะ2บวกกับเลขคงที่1 1บวก2นะคะเท่ากับ3 3บวกกับเลขคงที่3นะคะ3บวก3นะคะเท่ากับ6 6บวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก6นะคะ เท่ากับ10 10ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวก็คือ0นั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมี2 3นะคะ6 0ก็ไปดูงวดถัดไปนะคะงวดวันที่25นะคะ งวดวันที่25เดือน10ปี64นะคะแนวทางออกนะคะ617 694 617 694นะคะสำหรับ ผลลัพธ์ของเราที่ได้ออกมาก็คือ6นั่นเองนะคะ6มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ6มาหลักร้อยนะคะ วันนี้ก็ถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดวันที่25กันเลยนะคะเลขคงที่ก็ยังเป็น134หลักแรกเราก็จะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วย6บวกกับ4นะคะเท่ากับ10นะคะ ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ0 0บวกกับเลขคงที่1 1บวก0เท่ากับ1นะคะ1บวกกับเลขคงที่3นะคะ1บวก3 3บวก1เท่ากับ4นะคะ4บวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวกกับเลขคงที่4เท่ากับ8นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมี0นะคะมี1มี4มี8นะคะ ก็มาดูงวดล่าสุดกันเลยนะคะวันที่27เดือน10ปี64นะคะแนวทางออกนะคะ300987นะคะ300987ผลลัพธ์ของเราที่ได้ออกมานะคะ4เลขนี้มาบนนะคะบนอย่างเดียวนะคะก็บนก็จะมี987นะคะ ของเราติด8มานะคะงวดนี้ก็ถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดถัดไปเลยนะคะงวดล่าสุดเลยนะคะก็รอผลในงวดวันที่29นะคะ เลขคงที่ยังเป็นตัวเดิมนะคะ เราก็จะเอาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะหลักร้อยก็คือ9 9 บวกกับหลักหน่วย 7 นะคะ9บวก7เท่ากับ16นะคะ ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือ6ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ6บวกกับเลขคงที่1 1บวก6เท่ากับ7นะคะ7บวกกับเลขคงที่3 3บวก7เท่ากับ10นะคะ ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือหลักหน่วยก็คือ0นั่นเอง0บวกกับเลขคงที่4นะคะ4บวก0เท่ากับ4นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมี6 7 0แล้วก็4นะคะ ก็รอผลในงวดวันที่29นะคะก็รอลุ้นรอชม ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในสูตรคำนวณนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด กับคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปหรือว่าสูตรใหม่ๆสูตรต่อๆไปทางช่องลงให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ